สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Find the Memes เป็น EP ที่2ค่ะนะซึ่งวันนี้เราก็จะมาหา Meme กันต่อนะตอนนี้เราเจอไป49 Meme นะตอนนี้มันมี108ตัวแต่ว่าตัวเลขมัน bug เฉยไม่รู้ทำไมอ่ะเริ่มจากตัวแรกเลยคือ Funny Cat มันเป็นตัวใหม่มา ไป อุ๊ยเดี๋ยวตอนนี้ปุ่มวิ่งใช้แล้วเอ้ยหรือมันใช้ได้อยู่แล้วผมลืมจำไม่ได้นี่ไง Funny Cat อยู่นี่ผมรู้สึกว่าเขาจะลบน้ำออกไปด้วย นี่ไง Funny Cat เราก็กลับไป ทำไมเขา teleport เรามาตรงนี้ ไหนมีเจอรี่ด้วยแสดงว่ามาใหม่ มันเขาลบน้ำออกไปอ่ะเดี๋ยว มันจะขึ้นได้ไหมนะขึ้นตรงนี้ได้ไหม ชึบเนี่ยขึ้นได้แล้วก็จะมี เจอรี่ในนี้หนึ่งตัวนี่ชึบเจอรี่ แล้วต่อไป มีจอนข้างหลังนี่มี Robux อันนึงผมลืมเก็บ นี่ แล้วก็อุ้ยมีขี้ตรงนั้นด้วย แล้วก็จะมีบันไดตรงนี้อันนึงเห็นไหมเห็นไหม โอเคแล้วก็ขึ้นไปบนนี้ แล้วเราก็จะเจอกับบ้าน ที่มีจอห์นซีน่าอยู่ครั้งที่แล้วเราเจอจอห์นซีน่ารอบนี้เจอจอห์นซีน่า นี่อันนี้เราก็ใช้ trick เหมือนเดิมก็คือ trick นี้ปึ๊บ นี่ไง trick นี้หวังว่าจะไม่ตก นี่แหละ เราก็จะไปต่อ อันนี้เราต้องระวังปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะได้หมา dancing dog มา ข้างหน้ามันจะมีขี้อันหนึ่งอยู่นะผมขอลง หาวิธีลงไป โอเค ได้ไหมได้เลยไหมอย่างเงี้ย โคตรโกงได้เลย เดี๋ยวนะขอกลับมาก่อน กลับมาที่ป่า เฮ้ยมันบั๊กหมดเลยนี่ มันบั๊กหมดทุกที่เลย เวลาเรา teleport อะไรเงี้ยเนี่ย บั๊กหมดเลย แล้วเรามาโผล่ที่นี่ ไกลมากเลยเดี๋ยวอ๋ออันนี้คือเรือ มันบั๊กอะ เรามาเอาอย่างต่อไปเลยก็คือ อะไรนะมันมีตัวใหม่เดี๋ยวพาไปเอาตัวใหม่ก่อนนะ ไอตัวใหม่ก็คือไอ Get Away เนี่ยมันอยู่ที่ทะเลทราย เนี่ยเอ้า นี่ไง Get Away อยู่นี่แต่ว่า แสดงว่าแบบมันบั๊กเหรอ ข้างล่างนี้มีอะไรแสดงว่าแบบมันบั๊กแน่เลยผมว่า แมปมันอาจจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้แล้วก็มีรหัสผ่านตรงนี้แล้วก็มีไอ้ นี่คือศพใคร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมี skeleton โหแม่มัน bug แน่เลยเนี่ยนะ มาที่ป่าเถอะ เวอร์ชันนี้ยังไม่ bug ทางนู้น bug หมด เนี่ย snow มา snow ก่อนแล้ว มีตัวไหนบ้างที่ยังไม่ได้เก็บ อู้นี่นี่นี่ ชิลเฟส อยู่ระดับอะไร ชิลเฟส น่าอยู่แถวหน้าผม insane โอ้โห ยากอยู่นะ หาก่อนมา แล้วเราก็ไต่มาตรงนี้ ชิว <coughs> มีในตรงนั้นหนึ่งตัว คือ หรือว่าเราเก็บแล้วผมจำไม่ได้ เราไม่ได้เล่นมานานแล้วไง เลย จำไม่ได้ เราเก็บอะไร your mom แล้วเหรอ ใช่ไหม ชิ โอ้โห จบไปไม่ นี่ไงน้ำอะไร นี่ไงมันอยู่นี่กันหมดเลยเนี่ย มันบั๊กแน่เลยเนี่ย เอ้ย ตรงนี้คือปุ่มอะไรเดี๋ยวนะ อุ้ย เราเจอกับ แจ็คสเปโร่ แล้วก็ในนี้มีลิง เดี๋ยวทำไมโดดออก ในนี้มีลิง แล้วก็มี สเก็ตบอร์ด Roblox แล้วก็ โอ้โห <laughs> สองมิติ มีเตียงนอนตรงนี้ด้วย อุ้ย นอนได้ด้วย นอนได้ แล้วก็มีชั้น แล้วก็เป็นห้องเล็กๆ อันนี้มันจอ Roblox นี่ใช่ไหม อุ้ย อ้าว มันเก็บได้ monkey หมดยังอ่ะ หรือมันจะมี เดี๋ยวเราดูก่อน เช็คให้ทั่ว อันนี้เก็บไหม ไม่ใช่ หรือว่ามันจะมี อาจจะมีซอกอะไรตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยว ทำไมตรงนี้มีรูอะไร โอ้โห นอก map โอเค หรือว่าหมดแล้ว ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า อาจจะหมดแล้วเนาะ ไม่น่าจะใส่มาเยอะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่ามันจะอยู่ระดับอะไร monkey อยู่นี่ แล้วก็ อุ้ย อันนี้ก็อยู่ hard แต่มันไม่ได้ hard เลยนะ มันพอมองเห็นอยู่ นู่นเนี่ยอยากให้เขาแก้ bug มากเลย เมื่อไหร่เขาจะแก้ bug แบบอีเนี่ย อีแบบเนี้ย โอเค เราไป มันมีตัวไหนที่เก็บบ้าง มีตัวไหนเก็บได้บ้างเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ map มัน bug ไง อ่ะลองไป city เค city ยังมาได้อยู่ แล้วมันจะมีตัวใหม่อยู่นี่ไหมเนี่ย มี Anime Girl มันเก็บไม่ได้ หรือว่าในนี้จะมี ไม่รู้ ไม่น่ามี Giga Chad More ไหนเราเข้ามาดูสิ อ๋อเราเจอบีน โอ้โห ภาพอย่างแบน อ๋อ แล้วก็มีไอ้นี่ เป็น Is he a cashier ก็คือ Giga Chad Meme ใช่ไหม เดี๋ยวนะ Giga อยู่ระดับนี่ไง Medium โอเค หมดแล้วมั้ง หมดยังอ่ะนะ หากัน อันนี้ก็เป็น อันนี้มีถั่ว ตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มี อันนี้เราเก็บยัง อุ้ยยังไม่ได้เก็บ Chinese man explaining คนจีนอธิบาย ตรงนี้มีอีกสอง Meme หรือ Meme เดียว อันนั้นแค่ตกแต่งเฉย อ่ะ ด็อกเตอร์ฟิล M&M นี่คือเอามาเพื่อ กลับเถอะ หมดแล้วยังอ่ะ 62 อันละ โอเค เก็บไป 62 ในนี้มีไหม ไม่มี โห แล้วไฟคือแบบ ควันนี่ไปแบบโอ้โห แล้วก็ตรงนี้มี นี่ มีนี่ แล้วก็ตรงนี้มีเลมอนเนด 420 อันนี้เราเก็บแล้วยังไม่แน่ใจ อันนี้เราเก็บยัง เก็บแล้ว อันนี้เก็บยัง You mad อ๋อ มันมีข้างหลังเบนนี่ แล้วเราสามารถคุยกับเบนได้หรอ เบน where is the meme I don't know get it to me now it on อ๋อ เข้าใจละ โอเค งั้นเราลองเข้ามาใน Morshu Farm Cafe ในนี้จะมีอะไรไหม นี่คืออะไร โอ๊ะ อยู่แบบไหน Gordon Ramsay โอ้ insane เลย ผมก็ว่าอยู่มันมีอะไรแปลกๆแถวนั้น อุ้ย อู้แล้วมีเงิน เดี๋ยวนะ ในนี้มีมอร์ชู อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ แม่นี่กระโดดได้ ชิ ชิ อ๋อ โดดไปบนนั้นได้เราก็จะได้ Meme อีกใหม่ Meme หนึ่ง หมดแล้วยังอ่ะ ผมว่ายังไม่หมดแน่เลย ใต้โต๊ะอาจจะมี ทุกหมดแล้วเหรอ มันมีอันนึงไง หรือว่าไม่ผมคิดเองเหรอ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย คงหมดแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยไปหาแถมก็ได้ ถ้ามันยังมีอยู่ มี เรมี่ โอเค หมดแล้วยังมี โอเค ดาเบบี้ เดี๋ยวนะ ดาเบบี้ อ๋อ ไอที่มัน let's go แล้วหรือเปล่า มันมีดาเบบี้ไหม มี เอามีเราเก็บไปแล้ว อ่ะแสดงว่าเราลองกลับไปดูตรงดาเบบี้ก่อนเผื่อว่ามันจะอาจจะอะไรอยู่แถวนั้น มา ถ้าจำไม่ผิดน่าอยู่ในป่า ใช่ไหมเดี๋ยวลองมาดูก่อน ชึบ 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 โอเค แล้วก็ นั่นอยู่บนนั้นหรือเปล่า The baby อ่ะ น่าจะใช่ เราลองขึ้นไปกัน นี้ teleport ไป city ในนี้มี Among Us ผมจำได้เราเก็บไว้ อุ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เป็นตัวอะไรอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมเนี่ย มันมีหรือเปล่า ใช่ไหม เอ้ย ใช่จริงด้วย stick bug อุ๊ย ตก อ๋อ ไปไม่ได้ โอ้ ดีที่ไม่มีน้ำ โอเค เราก็ขึ้นมา ได้ stick bug มาหนึ่ง โอเค แล้วก็สามารถ jump here บนนี้ได้ ชึบ ชึบ ปึ๊บ แล้วก็ชึบ นี่ไง the baby อยู่นี่ แล้วไอ้นั่นมันอยู่ไหน ต้นไม้หรือเปล่า เพราะมันมีบางมีมันจะอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย อุ้ย นี่นี่นี่ ชึบ นี่ไง โอเค ว่าแต่โอเคเป็น Meme ได้ไง ผมไม่เข้าใจ แล้วอยู่แบบล่างสุดแสดงว่ายากสุด หรือไม่ก็มาใหม่สุด โอเค เราได้ไป เยอะอยู่ 69 โอ้โห เลขสวย แต่ถ้ากลับหัวเลขมันก็เหมือนเดิม ก็คือเลขสวย ตรงนี้ ปัก ตรงนี้ อันนี้เก็บยัง อ๋อ อันนี้เราเก็บไปแล้ว อ๋อ บนนั้นเราเก็บไปยัง เนี่ย รู้สึกคุ้นๆหรือว่าเราเก็บไป โอ้ย เก็บไปแล้ว โอเค ในบ้านหลังเนี่ย The Rock นี่เราเก็บไปยัง มี The Rock อ่ะ อ๋อ คือยังไม่ได้เก็บ มันอยู่มีเดียมเองนะ นี่เรา อุ๊ย อ๋อ Mr. Incredible Uncanny Uncanny Mr. Incredible พูดผิด โอ้โห ลงไว้ใต้นั้นเลยได้ไหมอ่ะ เนี่ย แมปอะไรอยู่นี่หมด จะได้ไปหาต่อ <laughs> ขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปไม่ได้ด้วย อ่ะ กลับไปไม่ได้จะอุ๊ย เนี่ย เออ นี่ได้เดอะล็อกแล้ว ทำไมเรายังไม่ได้ มันง่ายขนาดนี้เราก็เคยมาแล้วด้วย เดี๋ยวนะ มันติด โอเค ขึ้นไปสิ ออกสิ ออกสิ ทำไมไม่ออกให้อ่ะ เดี๋ยวนะ teleport เอาก็ได้ เออ นั่นไง พอจะ teleport มันก็ออกให้ อะไรของมัน ทำไมแบบมัน bug ผมยังไม่เข้าใจ เอาตรงนี้มีธงยูเครนอยู่ ลองไปดูซิเผื่อมี Meme เอ้ยนะตรงนี้เดี๋ยวเราดูก่อนตรงนี้มีชีส อ๋อ มีชีสตรงนี้แล้วก็มีชีสตรงนี้ อ๋อ เป็นรูปภาพดีกว่า ชีส ชีสทัช ตรงนี้เหมือนจะเป็นกระดาษหรือเป็น ก็มันก็มีสองที่ชีสแผ่นละมั้งแต่ทำไมตรงนี้มันรู้สึกแปลกๆ มันเป็นแบบ อ๋อ ชีสเค้กอย่างเงี้ยเหรอ เออ ปากลับ หมดหรือยัง อันนี้มี นี่ Robux Robux เราเก็บไปแล้วใช่ไหมต้นคลิป อันนี้เราเก็บไปแล้ว อันนี้เราเก็บไปตั้งแต่ EP 1แล้วมั้ง โอ้ โอ้ ข้างบนน่าจะมีอยู่ผมว่า มันน่าจะยังไม่หมด Among Us มีไหม ไม่น่ามี มันมีแค่นี้แหละ มันคงไม่มีหรอก โอเค มา ขึ้นมา อันนี้เก็บไปแล้ว โอ๊ยเฮ้ย เราเก็บไปยังอ่ะ ไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวนะดูก่อน จะได้ไม่ต้องเสีย โอเค ยังไม่ได้เก็บ งั้นเราไปเก็บกัน ชึบ โอเค เราก็ต้องลงมา แบบนี้ เออ ปีเตอร์ กริฟฟิน น่าจะเป็นการ์ตูนอะไรอ่ะ ผมลืมชื่อ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยดูด้วย มาขึ้นมา แบบนี้ แล้วเราก็ ข้างบนมีไหมทำไมผมรู้สึกว่ามันยัง หรือมันไม่มีละ ไม่น่ามีแล้วมั้ง มันมีพื้นที่แค่นั้นมันคงไม่มีอีกแล้ว โอเค ในนี้เราน่าจะหมดแล้วมั้งในบ้านหลังนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เออ ใช่ใช่มันมีถ้ำตรงนี้ผมลืม เดี๋ยวลองเข้าไปในถ้ำกัน อุ้ยนี่ไง Caveman Face มีอย่างนี้ แล้วก็มีอย่างนี้ อันนี้เก็บไปยัง SpongeBob เนี่ย เก็บไปแล้ว มีคริสตัล อ้าว แต่เพิ่งได้เบจ ใช่เขาทำเบจใหม่อย่างเงี้ยเหรอ เพิ่งได้เบจ แต่ว่าได้ไอ้นี่ละ ชึบ โอเค anti wax crystal แล้วยังไม่ได้อะไร อู้อันนี้ได้ไปเยอะแล้วนะ Troll face I'm hiding โอเค คำใบ้ช่วยได้เยอะมากเลย Gus Cool as ice แสดงคนนี้อยู่ในไอ้น้ำแข็ง Bing Gus R โอ้โห คำใบ้นี่ช่วยได้เยอะ คำใบ้หรือคำอธิบายผมยังไม่รู้ This man love his cupcake. Why it's raining above him? เอ้ย อ๋อเนี่ยเก็บไปแล้ว มีอะไร อันนี้เก็บไปยัง น่าจะเก็บไปแล้ว จริงด้วย Thomas the Tank Engine climb the tall stair. หิวจังเลย Complete the parkour in the desert โอ้โหจะไป desert ยังไง desert เนี่ยดูมันหายไปหมดเลยเนี่ย ให้ไปยังไง เดี๋ยวนะ ข้างล่างคืออะไร ไม่รู้อะ อันนี้เก็บไปแล้วมันคือตัวใหม่ แล้วก็ตรงนี้มีตัวหนึ่งเราเก็บไปแล้วด้วย บนนั้นมีไหม ไม่น่ามี อุ๊ย เอ้าทำไมเราโผล่ backroom แล้วก็มี minion อยู่ในนี้ อยู่ระดับอะไรอะ minion อยู่ระดับ ไม่น่าอยู่ยากๆ ไม่อยู่ เนี่ยอ๋อ medium โอเค อุ้ยตกใจหมด โอ้ ผมว่าในนี้ต้องมี โอ้นี่ไง มี โอบังก้า ในนั้นมีอีกในนั้นมีอีก อุ้ยในนี้ก็มี อุ้ยในนี้มีเยอะจัง มี สงสัย <laughs> สงสัยอะไร สงสัย3ครั้ง แล้วก็มีนี่ Dad Boy Secret Pool Awesome มีแต่ตัวอยู่ทะเลทราย แล้วทะเลทรายมันบั๊กหายไปหมดเลย ทำไงอ่ะ อันนี้เก็บไปแล้ว โอเค หมดแล้วแหละ เรากลับกันเลยเดี๋ยว Squid Game Go Go in the Void ในนี้เป็นห้องปืน แล้วก็มาโผล่ backroom เนี่ย กลับก่อน โอเค อันนี้เราขึ้นมา เราขึ้นมาดูอีกรอบสิ เผื่อมันแบบขึ้นไปแล้ว teleport อย่างนี้ นั่นคืออะไร มีหมา ชื่อ ลองขึ้นไปดูหมาสิ หมาเก็บยัง Light Skin Dog ยังไม่ได้เก็บด้วย แล้วข้างหน้ามีอีกตัวนึง นี่ไงชื่อ Walter the Dog อุ้ยตรงนั้นมี ผมเห็น <laughs> เกือบหนี เกือบไปละ ชื่อ Kermit the Frog เราจะไป Rock กัน Rocky โอเค มี Spider-Man เก็บไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เหมือน แล้วหรือว่าเราเก็บไปแล้ว ทำไมรู้สึกแบบ โอเค เก็บแล้วตรงนี้อยู่แล้ว easy ตรงนี้ ในนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มี banana อ๋อไม่ มันไม่ใช่กล้วย มันคือ ติ๊กส์ ติ๊กซี่เป็น Meme เหรอ มันเป็น Meme ยังไง มันย่อมันเป็น Meme ได้ยังไงอะงง ในนี้มี The Void โอ้คำใบ้ Squid Game มันบอก The Void อะใช่ไหม มันอยู่ใน Void อยู่ไหนวะ นี่ไง In the Void อันนี้ก็ In the Void แสดงว่า ไอ้สองตัวนั้นอยู่ในหลุมดำนี้ อยู่ในหลุมดำ ขึ้นไปสิ ให้เราขึ้น อ๋อ เราต้องมาหาไอ้นี่ก่อนไอ้ไอรอนแมนอะ <laughs> ผมลืมชื่อเขา เขาชื่ออะไร ไอ้นี่เราเก็บยัง แสดงว่าเราเก็บตรงนั้นนะขอดูชื่อเขาโรเบิร์ต ดาวนี่ JR โอเค ลงมาอย่างนี้ ชึบ แล้วก็ เฮ้ เข้ามานี่ไงโกโกวาอยู่นี่ แล้วเราก็ได้โกโกวามา ต่างชาติเขาเรียกว่า doll กันนะ <laughs> เขาไม่ได้เรียกโกโกวาเหมือนบ้านเรา แล้วไอ้ผู้เล่นอ่ะ โอ้ในนี้ เงี้ยว <laughs> โอเค ในนี้มีอีกไหม มืดมากเลยอะ มีแค่สองตัวเหรอ มาได้ มาได้ อุ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่า teleport กลับกัน เอาตรงนี้มีโกโกวา แล้วก็มีผู้เล่น แล้วก็ตรงนั้นมีคนตาย แสดงว่าลงมาตรงนี้เราตายใช่ไหม อุ้ย เอาตก ตรงนี้มี เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนั้นเหมือนผมเห็นอะไร อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ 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 มันมีตัวหนึ่งอยู่นี่ แล้วทำไมตรงนี้เป็นหญ้า มีอะไรหรือเปล่า โอเค ผมคิดไปเองอะ มันดูแปลกๆ เขาใส่หญ้ามาเงี้ย ตรงนี้มันเป็นหินหมดอะ มันเป็นไบโอมหิน เราไม่รู้ว่าช่าง อ๋อ อันนี้คือโทมัส โทมัส the Tank Engine ฟึบ โอเค โทมัส the Tank Engine โอเค ใกล้จะ100แล้ว แต่ว่ายังไม่ต้องถึง100หรอกว่า map มัน bug อะเดี๋ยวถ้า map เดี๋ยวถ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหซุย ซูลี่ โอ้ย ตรงนี้มี Bobcat เราเก็บเลย Bobcat Hello Can I buy something นี่เหรอ Sure What do you have? Oh wait Huh? I don't have anything. Okay, but I guess I'll check my bag. Bobcat เกือบหนีละ เกือบจะหนีซะละ ดีที่ดูประโยคสุดท้ายทัน ถ้าไม่งั้นเราไม่ได้ไอ้ Bobcat เลย โอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่า map มัน bug อะเดี๋ยวถ้า map ไม่ bug เดี๋ยวผมจะ มันคืออะไรอะ เดี๋ยวนะ เออ เป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ EP หน้ากันละกัน ถ้า map มันไม่ bug แล้วอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ส่วนนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ย